ไม่มีใครคิดหรอกว่าตัวเองจะตายเร็ว ก็คิดว่าวันนี้ยังไม่ตาย บางคนว่าปีนี้ก็ยังไม่ตาย ก็จะหลงอะไรเพลินๆหลงโลกไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น พอจวนจะตายจริง เริ่มวุ่นวายแล้ว ที่วัดมีเรื่อยๆนะ ใกล้จะตายแล้ว รีบมาหา หลวงพ่อ มาขอธรรมะ โอ้จะขอธรรมะอะไรจะตายอยู่แล้ว นี่ตอนแข็งแรงทำไมไม่ขอ ตอนจะตายแล้วมาขอธรรมะ มันก็เหมือนคน เรือแตก ตกน้ำแล้ว มาถามหาวิธีว่ายน้ำมันไม่ทันกินหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเรา อยากเตรียมความพร้อม ว่าตายยังไงถึงจะดี เราก็ต้องเริ่มลงมือฝึกจิตตัวเองให้ดี ถ้าจิตเราดียังไงก็ตายดี ถ้าจิตเราไม่ดียังไงก็ตายไม่ดี ไม่มีใครช่วยใครได้ อย่างมาหาหลวงพ่อ แล้วจิตในขณะนั้นเกิดศรัทธา จิตก็เป็นกุศลขึ้นมา เวลาจะตายนึกถึงตรงนี้ มันก็ไปดีได้ ถ้าเวลาจะตาย จิตมันคุ้นเคยกับความชั่ว แล้วเกิดนิมิตที่ไม่ดีขึ้นมา อย่างบางคนชอบฆ่าไก่นะ เชือดคอไก่ ทุกวันต้องเชือดวันละตัววันละตัว เลี้ยงเหล้าเพื่อนก็เชือดไก่ไม่ได้เชือดเองด้วยนะใช้ลูกน้องเชือดทุกวัน เวลาจะตายนะ จิตมันเกิดนิมิต เห็นภาพไก่ขึ้นมา มีนิมิตเกิดขึ้น ครูบาอาจารย์ พอดีท่านอยู่ที่นั่นพอดีท่านก็ช่วย แผ่เมตตาไป ก็รอดพ้นจากการเป็นเดรัจฉาน ได้เลื่อนยศขึ้นมานิดหนึ่ง ไปเป็นอสุรกาย งั้นอย่างบางคน อยากเป็นหมา อยากเกิดเป็นหมาฝรั่งอะไรนะ สัตว์เดรัจฉานมันเป็นภูมิที่ต่ำที่สุดแล้ว เพราะมันเป็นภูมิของโมหะมันก็อย่าไป ตั้งใจขอเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่คนแก่คนนี้แกก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปเป็นไก่อะ แต่ภาพไก่มันเกิดขึ้น นี่อาศัยเคยทำบุญกับครูบาอาจารย์ไม่ใช่หลวงพ่อนะ ครูบาอาจารย์ทางวัดป่าดีท่านมาที่บ้านพอดี ถ้าแผ่เมตตาให้ นิมิตไก่มันก็หายไป จิตมันก็ไปจับ เป็นอสุรกายแทนสุรกายน่าเกลียดนะ ดูแย่กว่าเปรตอีก เปรตมีหลายระดับนะเปรตบางชนิดก็ รูปงามมากเลย พวกเปรตพระเป็นเปรตเยอะนะ เปรตพระเนี่ยถ้าถือศีลดีแต่ตอนตายมีโลภะหน่อย เดินธุดงค์ไปในป่าแล้วหลงป่าหิวข้าวนะ อยากจะหาข้าวมาฉันอะไรเงี้ย อุตส่าห์ภาวนามาทั้งชีวิตขณะที่ตายนะขณะจิตนั้นเท่านั้นเอง ก็ไปเกิดเป็นเปรตแต่ว่า เป็นเปรตที่ผ่องใส สว่างไสวผ่องใสงดงามแต่ว่าหิว นะ เนี่ยจิตสุดท้ายนะตัวสำคัญเลยนะ เนี่ยชีวิตนะไม่มีความแน่นอนอะไรหรอก เมื่อเราจะต้องรีบสะสมแต้มของเราไว้ให้ดี ทำทาน รักษาศีลภาวนา ต้องทำ ทานนะแต่ว่าภาวนาไม่เป็น มองไม่ออกเมื่อที่เราทำทานเนี่ยบางคนนะจำนวนมากเลย ทำทานแล้วไม่ได้เสียสละจริงนะแต่ทำทานแล้วหวังผลอยากได้อย่างโน้นอยากได้อย่างนี้ อันนี้ทำบุญแล้วก็เจือกับบาปนะ ไม่ได้บุญ 100% หรอกก็ได้ความโลภแทรกเข้ามาด้วย งั้นถ้าเราจะสะสมคุณงามความดีจะทำบุญ ก็ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์เป็นยังไง ทำด้วยใจที่เสียสละออก ไม่ใช่ทำเพื่อจะเอาเข้าตัว